สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้มาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วเนาะ จากช่องกิ่งสาวนาทรายเนาะ มื้อนี้สาวกิ่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนั้นมาขุดจิหล่ออยู่นาของสาวกิ่งเองนะพี่น้อง ซึ่งสิเป็นอะไรนั้นมาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง มาค่ะ มันมาบัดนี้ ก็จะขุดไปเลยนะ เอ้า ว่าลงขวยเดียวกันบ่เนี่ย นี่ก็คือขวยที่สาวกิ่งขุดไปแล้วเนาะพี่น้อง ข้างๆ นี่ ถ้าแม่ลงขวยเดียวกันบ่เนี่ย บ่ อ้าว พี่น้องเบิ่ง มันลองข้างกันไปนะ เราก็จะขุดไปเลย สาวกิ่งก็คือแบบว่าอยากแบบว่าขั่วจิหล่อกินกับตำบักหุ่งแบบซี้นะพี่น้อง คือสิแซ่บนะเลย อ้าว ถึงแล้ว ถึงแล้ว บ่ ปีกพี่น้อง ปีก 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 นี่ ตัวปีกกันนะนี่ ป้า พี่น้อง เล็บนี่ค่ะ จกอันนั้นในหนองหั่นนะ หญ้านาสาวกิ่งกะสิหลายนะพี่น้อง หญ้าอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น หลายหลาย คิวๆ นะใบกะ เอ๊ะ ถึงแล้วนะพี่น้อง ตัวที่สอง นี่ ตัวบ่ใหญ่นะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นปีกแล้วเนาะ ใส่ข้องไปเลย โอ้ย คือเลิกแล้วนะพี่น้อง บัดนี้ อ่อนล้าอ่อนเพลียแล้วนะ อ่ะ ถึงแล้ว พอแต่เว้านะพี่น้อง สงสัยได้ยิน นี่ แฮ่ <laughs> จับเอาเลยนะ เอ๊ะ ก็ใส่ของไปเลย มื้อนี้อากาศดีนะพี่น้อง มันบ่ได้ฝนตก แต่ก็บ่ได้แดด ยังอันนี้ บ่ได้แดดแล้วก็บ่ได้ฝนตกนะพี่น้อง บรรยากาศพอดีพอดี แต่พี่ก็จะบ่ใส่กุ๊บบ่ใส่หมวกพู้นแหละ แต่ว่าฮ้อนนะ แบบคันย่างหลายก็ฮ้อน ก็สิได้ยินเสียงเคาะ เสียงหมากกะโหลกงัวเขาเจ้านะพี่น้อง เขาเจ้ามาเลี้ยงงัวอยู่นาสาวกิ่งหลายๆ อะ ทั้งงัวทั้งควายเลยนะ เออ ถึงแล้วพี่น้อง คักแฮงนะตัวนี้ค่ะ ยังบ่ปีกแต่ว่าคักนะ เอาบ่ได้จกก่อนนะพี่น้อง เมื่อย เอา มันโดดขึ้นกกไม้พี่น้อง นี่ เอา หงายมาอย่างวะ นะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ คักแฮงนะ ใส่ข้องไปเลย มาจอบเบิ่งตะกร้าเนาะ กล้าก็ใกล้สิพอดำ กล้านะสิพอดำแล้วนะพี่น้อง ถ้าแต่นามีน้ำแล้วก็สาวกิ่งเซ็งแล้วมันจะลงดำนาแล้วเนาะ ถึงแล้ว นี่ อ้างกูโตแล้วนะพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งนำกันนะ <laughs> ใส่ของแล้วนะ ที่สุดก็ฮอดแล้วนะ เฮ้ย นะพี่น้อง โตก็บ่ใหญ่นะพี่น้อง ยังเลิกอีก เอาซะบัดนี้ <laughs> เอาซะบ่ เอาซะบ่ เบิดกับมันนะพี่น้อง ทำร้ายมันโพด กำลังสิลุกไปขุดใหม่นะพี่น้อง ตัวถึงแล้ว ปีกอีกนะ ตัวนี้จ้ะ นี่ เห็นบ่ แดดออกแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ก็ย่องว่าบรรยากาศดีมื้อนี้ เอ๊ะ ตัวน้อยๆ นี่ก็คบเก่งๆ อันนี้ค่ะ เอ๊ะ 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 เอาได้อีกแล้ว ใส่ของกันเลย โอ้ พี่น้อง เฮาสิได้ไปขุดอยู่ฮ่มแล้วนะ ถึงตัวนี้ก็แดดนะบัดนี้ค่ะ กำลังย่องนะ ย่องแน่บ่ได้เลยนะพี่น้อง มันเป็นไปหลายต่างรถ นี่เนาะ ใส่ของกันเลย ป้า เฮาสิไปขุดอยู่ฮ่มนะพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าได้ขุดจิหล่อดุนะพี่น้องเนาะ แต่ละปีนี่บ่ค่อยได้ไปขุดนะ
โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ทอดกรอบๆ เนาะ ทอดอะไรวะอยู่อะ เอา วางนี่หูสุดติ เป็นไปได้ไง เออ มันหักมุม สบายนะพี่น้อง เราสบายนี่ มันหักมุมนะ ก็สิถึงแล้วนะ ค่ะ
ซับซะนะพี่น้อง จอกเลย ขี้เกือบออกเนาะ ใส่ของเลย ถึงอีกแล้ว โอ้ แฮะ ซับนะตัวนี้จ้ะ ใส่ของไปนะ เออ เอ้ย บ่แม่นฮูนี่เนาะพี่น้อง ดวงกะแชบแน่ ตัวใหญ่นะ จะเฮ็ดอีหยังนะใหญ่หยังนะขนาดนี้ อ๋อตก แล้วกินมาตอนนี้จนตกใจบ่นะแต่เดี๋ยวเฮ็ดอีหยัง ก็เดี๋ยวเฮ็ดกินเป็น คือตอนแรกคิดว่าเฮ็ดปวกพี่น้องเบิ่งบ่คักนะ ว่าไปแล้วเห็น
เห็ดปวกบานบ่
คิดว่าเฮ็ดปวกบาน ที่จริงมันบ่แม่นหรอกมันบ่ใช่ เอาไปเฮ็ดปวกเนี่ยพี่น้องสาวกิ่งสิพ่อนก็จังเอาเลยนะ สิพ่อนอ้อมก่อนจังเอาเฮ็ดดอกนั้น แต่ละปีไม่ค่อยบ่ได้ค่อยไปขุดจิหล่อนะพี่น้องปีนี้จนสิจะเป็นเทพเซียนขุดจิหล่อแล้ว ขุดเกือบทุกมื้อนะ
บ่มีหยังกิน
<laughs> ย่านเด้ ย่านขี้กระเดือนนะพี่น้องสาวกิ่งเป็นลูกสาวไร่สาวนาอยู่แต่ย่านขี้กระเดือนนะ เป็นสาวไร่สาวนาภาษาอะไรย่านขี้กระเดือน นะ ที่รอตัวนี้คือบิทใช่พี่น้อง นั่นแหละ
อืมเอาโลด
<laughs> มาขี่ชุดกันนะพี่น้อง แล้วหลังจากคุจิรอเมื่อแล้วเฮาก็สิเมื่อนะพี่น้อง เอาแล้วนะพี่น้องหลังจากที่เมื่อวานนี้สาวกิ่งก็ได้ไปขุดจิรอนะพี่น้องเนาะไปขุดจิรอมาแล้วว่าสิเฮ็ดคลิปแต่เมื่อเช้านี้ว่าสิสานต่อนะพี่น้องแต่ก็ฝนตกนะพี่น้องเนาะหาฝนหากระเซ้าแต่ พวกเมื่อกี้นี่เลยแล้วสาวกิ่งก็สิมาตำบักหุ่งกันพี่น้องสานต่อคลิปเมื่อวานไปแล้วเนาะ แล้วก็อยากกินตำบักหุ่งนี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่น้องกินตำบักหุ่งกับทอดจิหล่อ หลังจากที่ใส่กระเทียมไปแล้วก็ใส่พริกลงไปนะพี่น้อง แล้วเราก็จะตำนะ หลังจากที่ตำพริกได้ประมาณหนึ่งเราก็สิใส่ บักนาวลงไปนะพี่น้อง บักนาว ก็จะปาดแล้วนะ ป้าพี่น้องบักนาวก็เป็นตะแพงอยู่นะพี่น้องแม่ จิวริวทั้งนี้เนาะ น่ารักแฮง
โอ้น้ำมันพี่น้องน้ำลายนะ
หลังจากนั้น เราก็จะใส่ น้ำตาลนะพี่น้อง น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่แป้งนัวลงไปนะ ใส่หน่อยลดหน่อยใส่หลายลดหลายนะพี่น้อง แล้วเราก็จะใส่ปลาแดกต้มลงไปนะ ลวกหนึ่ง ใส่ทำนี้ไปก่อนนะอย่ามันเค็มมันเค็มนี่ผิดพลาดอย่างแหงเลยเนาะ ตอนบ่พอต้องใส่นะ แล้วเราก็จะเอามะฮุงลงไปแล้วก็ซออิมซีมนะ เอามะฮุงใส่ลงไปพี่น้อง เอามันรุ่งใส่ลงไป แล้วก็ตำเลย เราก็ตำให้มันเข้ากันก่อนหน่อยหนึ่ง เราก็จะซีมมันเนาะ เราก็เติมปลาแดกอีกนะพี่น้องหน่อยหนึ่ง ไม่หลายนะ เขาจะมันเค็ม แล้วเราก็ใส่ แล้วก็ใส่มะกะเสกลงไปพี่น้อง ในมะกะเสก ในมะกะถินลงไป แล้วก็ไว้โรยทั้งเทิงกันพี่น้อง ตำมะลุงตอนแรงจ้า ตำมะฮุงยามแรงนะพี่น้อง กระแซบพี่น้องเลย ตำยามใดกระแซบยามนั้นนะ เพราะเราหมักกินเนาะ <laughs> ขอโทษได้บ่ล่ะ เอากระเทใส่จานน้ำพี่น้องหมดเลย น้ำไปใส่เบิด แล้วก็เอามาใช้เครื่องนะพี่น้อง อู้ เป็นตาแซ่บค่ะ นะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำสาวกิ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็นี่เลยพี่น้อง จิหล่อทอดนะ เอาตกลงไปแล้ว จิหล่อทอดพี่น้อง แซ่บนะ บ่วงของเรามันก็สิพิลึกกึกกือนะพี่น้อง เราก็สิมาซิมคำแรกกันเลย เอามากระถินเนาะพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาผักบุ้งนำ นับน้อยเนาะ เพราะว่าเราใส่คำใหญ่แล้ว อะ แซ่บพี่น้อง คำต่อไปเลยจ้า มันสดๆนะพี่น้อง เราจับมันบ่ทันใจเลยบ่รู้ เอาพริกดิบทอดพี่น้อง เพิ่มความเผ็ด แซ่บเลยพี่น้อง กินกับจิหล่อทอดกรอบคือดีเลิศแฮง เอาก็จะเอาน้ำมานำเนาะ มักพริกดิบ ทอดนะพี่น้องพริกดิบทอด ผักบุ้งจากสวนเลยเนาะพี่น้อง ทุกอย่างคือดีงามเนาะพี่น้องจานนี้ คือแบบว่า อยากขอรีวิว แบบพริกดิบทอดตัวนี้นะพี่น้อง คือแบบ มันถ่ายรสชาติแบบว่า แล้วเผ็ด เผ็ดแบบว่า ทอดๆนะพี่น้อง <laughs> คือจะว่าแต่ว่า ทอดแต่ว่า แซ่บนะ เสร็จแล้วสาวกิ่งทอดมาหมากเดียว เอามาลองเบิ่งพี่น้อง บ่เคยกินบักพริกดิบทอดจักเทื่อ จิหล่อมันห้อยขึ้นมานำ ใส่ผักไปนะ แล้วก็จิหล่อทอด อ้อ น้ำ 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 ตีนน้ำเลยเนาะพี่น้อง ดีดแบบเจ็บแฮงพี่น้อง เลือดจนออกบางเทื่อนะ เอากินถึกดูแฮง เพราะว่างมจิหล่อแล้วก็ซุ่มซ่ามนะพี่น้อง แล้วมันก็ดีดเอา มากินตำบักหุ่งนำสาวกิ่งพี่น้อง เอิ้นเทื่อที่ 220 มาก็อีกนะพี่น้อง แล้วก็จิหล่อทอดเนาะ แซ่บพี่น้องแบบมันกรอบๆ แล้วก็แซ่บนะ ในตัวจิหล่อมันจะมีความแบบว่าแซ่บอยู่นะพี่น้อง จิหล่อทอดโรยเกลือนะพี่น้องแซ่บแฮง จิหล่อทอดโรยเกลือพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งโคตรเข้ากันเลยแซ่บ สาวกิ่งมักกินเมนูนี้แหละ แต่ว่าบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปนะพี่น้อง เพราะว่าบ่กินตำบักหุ่งแต่โดนแล้ว บักหุ่งกะหากันใหญ่พี่น้อง หากินตำบักหุ่งมื้อบ่าวพรมานะพี่น้อง กินกับสาวดวง หาก็กินเมื่อ กับกินมื้อนี้จะโดนแล้ว บักหุ่งใหญ่บ่ทันนะพี่น้อง กินดุโพด ขอจิหล่ออีกนะพี่น้อง แซ่บนะ ขออีกคำสุดท้าย เอาละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้อง ขอขอบใจ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี
เออ มากินบ่เห็นในแถวนะ
บ๊ายบาย